สวัสดีน้องๆเด็ก หกเก้า ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับระบบ TCAS ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการคัดเลือกน้องๆเข้าสู่มหาวิทยาลัยในประเทศไทยนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมานั่งทำความเข้าใจระบบไปพร้อมกัน เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถวางแผนการสมัครได้อย่างมั่นใจ ครบจบในคลิปเดียวเลย แล้วทำไมเราต้องนั่งตั้งใจทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ TCAS ขนาดนี้ ก็เพราะว่านี่คือระบบที่มีผลต่ออนาคตของน้องๆมากๆเลยนะคะ ถ้าเรารู้ไม่ครบเนี่ยหรือว่าเข้าใจผิดแม้เพียงแค่นิดเดียว เราอาจพลาดโอกาสได้นะคะ เช่น อาจจะสมัครผิดรอบ หรือว่าใช้คะแนนไม่ตรงกับที่มหาวิทยาลัยต้องการ หรือว่าพลาดโอกาสในการยืนยันสิทธิ์ ซึ่งการยืนยันสิทธิ์เนี่ยจะมีการกำหนดระยะเวลานะคะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขต่างๆเต็มไปหมดเลย อีกอย่างระบบ TCAS นะคะ มีหลายรอบ นอกจากหลายเงื่อนไขแล้วมีหลายรอบด้วย ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยก็เหมาะกับนักเรียนที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเภทนั่นเอง บางคนอาจจะเหมาะกับรอบพอร์ต บางคนอาจจะเหมาะกับรอบโควต้า หรือบางคนอาจจะต้องเน้นใช้คะแนนสอบกลางนะคะ ในรอบ สาม รอบ สี่ ดังนั้นการเข้าใจในระบบนะคะ ก็จะช่วยให้เราวางแผนล่วงหน้าได้ดีนะคะ รู้ทันทุกขั้นตอนเลย และเลือกแนวทางที่เหมาะสมกับตัวเองได้มากที่สุดนั่นเอง สำคัญต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ ว่าตอนนี้น้องๆอ่ะอยากเรียนอะไร หาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ list ไว้เลยเป็นลำดับ ดูว่าที่ไหนเปิดบ้าง หลักสูตรเป็นยังไงบ้าง เมื่อ list ได้แล้วก็จะทำให้การวางแผนในแต่ละรอบเนี่ยง่ายขึ้นด้วย ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจกันเลยเนาะว่าระบบ TCAS คืออะไรและเป็นยังไงบ้าง ระบบ TCAS นะคะ คือระบบการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ที่ดำเนินการโดยที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าทปอนั่นเอง สำคัญมากๆนะคะ ต้องดูดีๆว่ามหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้าเนี่ยเข้าร่วมในระบบ TCAS ไหมนะคะ เพราะว่าบางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เข้าร่วมเนาะ แล้วก็บางมหาวิทยาลัยเองก็เข้าร่วมแค่บางรอบบางคณะเท่านั้นเอง อย่างมอเอกชนหลายๆแห่งก็ไม่ได้เข้าร่วม TCAS นะคะ พอถึงเวลาแล้วเราเข้าไปในระบบแล้วเราไม่เจอเนี่ยอาจจะสับสนได้ ดังนั้นควรจะมีเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็ติดตามด้วยว่าที่ที่เราอยากจะสมัครเนี่ยเขามีเงื่อนไขในการรับสมัครยังไงบ้าง ซึ่ง TCAS นะคะเขาก็จะมีจุดประสงค์หลักของเขานะคะ ก็คือทำให้มีขั้นตอนในการสมัครที่ชัดเจนมากขึ้น การคัดเลือกมีความเป็นธรรม ลดการกักที่นั่งด้วยนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถยืนยันสิทธิ์ที่ที่อยากเข้าจริงๆได้แค่ที่เดียวนั่นเอง ซึ่งจะเปิดให้สมัครได้ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ น้องๆ บุ๊กไว้ได้เลย แล้วใครที่สามารถสมัครระบบ TCAS ได้บ้าง แน่นอนว่าต้องเป็นน้องๆ ม หก ที่คาดว่าจะจบในปีนี้นะคะ หรือเทียบเท่า ม หก นั่นเอง เช่น น้องๆที่เรียนปวช หรือผ่านการสอบ จี อี ดี นะคะ นอกจากน้องๆ ม หก ปีนี้แล้วน้องๆที่เป็นเด็กซิ่วก็สามารถสมัครได้ ไม่ว่าจะซิ่วอยู่บ้านหรือว่ากำลังศึกษาระดับมหาวิทยาลัย แต่บางคณะหรือบางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รับวุฒิการศึกษาทุกรูปแบบที่พี่กล่าวมานะคะ ดังนั้นน้องๆจะต้องติดตามรายละเอียดจากทางคณะและมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นนะคะ น้องๆสามารถติดตามข่าวสาร TCAS อย่างใกล้ชิดง่ายๆนะคะ แค่กดติดตาม YouTube at Home นะคะ แล้วก็เพจบน Facebook Instagram ทุกช่องทางเลย พี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆ at Home เนี่ยจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ TCAS Feed ให้เรื่อยๆ ดังนั้นไม่พลาดข่าวสารดีๆ แน่นอน ถึงเวลาแล้วนะคะที่พี่จะพาน้องๆ ไปทำความรู้จัก TCAS ทั้ง สี่ รอบว่าแต่ละรอบมีอะไรบ้างนะคะ รอบแรกนะคะเป็นรอบ Portfolio รอบ สอง คือรอบโควตา สาม Admission และ สี่ Direct Admission นั่นเอง ซึ่งก่อนที่พี่จะพาไปเจาะลึกแต่ละ part เนาะก่อนอื่นพี่จะพาน้องๆทำความรู้จักสนามสอบกันก่อนนะคะ สนามสอบหลักๆของเด็ก หกสิบเก้า เนี่ยจะมี TGAT TPAT แล้วก็ A-Level นั่นเอง TGAT แบบทดสอบวัดความถนัดทั่วไป TPAT แบบทดสอบวัดความถนัดทางวิชาชีพ A-Level แบบทดสอบวัดความรู้เชิงวิชาการ และยังจะมีสนามสอบย่อยๆอื่นๆอีกนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเปิดขึ้นเอง อย่าง NETSAT ที่ใช้สอบเข้ามข Forward ใช้สอบเข้าบัญชี แล้วก็บริหารมท วิชาเฉพาะก็จะใช้ในบางคณะอย่างเช่น รัฐศาสตร์มท และยังมีสนามสอบย่อยอื่นๆอีกนะคะ นี่เป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นค่ะ น้องๆเตรียมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่จะเปิดตารางที่รวมไทม์ไลน์ว่า TCAS แต่ละรอบมีกำหนดการยังไงบ้าง แล้วก็จะอธิบายเลยว่าแต่ละรอบเป็นยังไง และนี่คือตารางที่พี่กล่าวถึงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่รอบแรกกันเลย มหาวิทยาลัยเนี่ยจะพิจารณาจาก portfolio ที่รวบรวมผลงานกิจกรรม หรือความสามารถพิเศษต่างๆนะคะ ที่สะท้อนถึงความสามารถและความสนใจเกี่ยวกับสาขาที่น้องๆสมัครนั่นเอง ดังนั้นรอบนี้ก็จะเหมาะกับน้องๆที่ชอบทำกิจกรรม หรือมีความสามารถด้านต่างๆ โดดเด่นออกมา เช่น ด้านกีฬาหรือว่าด้านวิชาการ แต่ละปีเนี่ยก็จะมีโครงการที่เปิดรับแล้วก็มีเกณฑ์ตัดสินที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นน้องๆเนี่ยจะต้องติดตามประกาศอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ โดยมีขั้นตอนการสมัครดังนี้ หนึ่ง ยื่นสมัครกับทางมหาวิทยาลัยโดยตรงนะคะ จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเองเลย ยื่นได้ไม่จำกัดคณะไม่จำกัดมหาวิทยาลัย มีอัตราค่าสมัครกำหนดโดยมหาวิทยาลัยเองด้วย สอง พอน้องๆยื่นไปแล้วแล้วน้องๆถูกเรียกสัมภาษณ์น้องๆก็จะต้องไปสอบสัมภาษณ์นะคะ และ สาม รอประกาศผล โดยการรอประกาศผลเนี่ยผลจะถูกพิจารณาโดยมหาวิทยาลัยเอง และถ้าน้องๆผ่านเนี่ยน้องๆจะต้องไปทำการยืนยันในระบบ TCAS เป็นขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะคะ และสิ่งที่จะต้องใช้มีอะไรบ้าง มี จี แพค นะคะ สี่ถึงห้า เทอม ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเกณฑ์ในการกำหนดขั้นต่ำในการยื่นด้วยนะคะ Portfolio ก็คือแฟ้มผลงานที่พี่พูดถึงข้างต้นนั่นเอง ผลงานก็ต้องตรงตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดด้วยนะคะ โดยทางมหาวิทยาลัยก็จะมีประกาศออกมาว่าแฟ้มผลงานต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะจำกัดกี่หน้า ตรงนี้น้องๆต้องคอยติดตาม หรือในแฟ้มเนี่ยจะต้องการผลงานประมาณไหนบ้าง บางมหาวิทยาลัยเขาก็จะกำหนดผลงานที่ต้องการมาเลย และบางที่นะคะอาจจะมีกำหนดใช้คะแนนสอบร่วมด้วย คะแนนสอบวัดความรู้ก็ต้องใช้นะคะ อย่างเช่น TGAT หรือ TPAT อาจจะมีผลสอบอื่นๆที่มหาวิทยาลัยต้องการนะคะ อย่างเช่น ซี ยู เทป แซท หรือ Forward เป็นต้น รอบสอง โควต้าเนี่ยก็จะเหมาะกับน้องๆที่มีคุณสมบัติเป็นนักเรียนในโครงการพิเศษหรืออยู่ในพื้นที่ตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ โดยจะต้องมีคุณสมบัติและความสามารถตรงตามความต้องการของมหาวิทยาลัยด้วย โครงการก็จะมีหลากหลายมากๆนะคะ มีทั้งประเภทเรียนดี เรียนดีมีคุณธรรม นักเรียนในพื้นที่หรือโรงเรียนเครือข่าย เอ็ม โอ ยู นักเรียนสายแข่งขันด้านวิชาการหรือความสามารถด้านกีฬาและศิลป์ โครงการเปิดโอกาสให้นักเรียนต่างจังหวัดขาดแคลน หรือผู้พิการและบกพร่องทางร่างกายก็มี ถือเป็นรอบที่มีเกณฑ์คัดเลือกที่หลากหลาย เพราะมหาวิทยาลัยเป็นผู้กำหนดเนาะ โดยในแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีกำหนดระยะเวลาในการรับสมัครแตกต่างกันนะคะ ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดติดตามประกาศกันเรื่อยๆเลยนะคะ พี่แนะนำให้น้องๆสอบถามคุณครูแนะแนวหรือคุณครูที่ปรึกษาของโรงเรียนน้องๆนะคะ ว่าเราเองเนี่ยมีโควต้ากับทางมหาวิทยาลัยไหนบ้าง หรือโครงการใดบ้างนะคะ โดยตัวเรามีคุณสมบัติตรงหรือไม่ หรือมีความสามารถที่ตรวจสอบผ่านประกาศของมหาวิทยาลัยได้เลย เช็คให้ดี โดยมีขั้นตอนการสมัครเหมือนกับรอบหนึ่งเลยนะคะ ก็คือยื่นกับมหาวิทยาลัยโดยตรงเนาะ แล้วก็ไม่จำกัดคณะ ไม่จำกัดมหาวิทยาลัย มีการสอบสัมภาษณ์แล้วก็รอประกาศผล หลังจากนั้นก็ไปยืนยันสิทธิ์ในระบบนั่นเอง สิ่งที่จะต้องใช้มีอะไรบ้าง ก็จะมี จี แพ็ค สี่ถึงห้า เทอมนะคะ ใช้เป็นเกณฑ์ขั้นต่ำในการยื่นเหมือนกัน มี portfolio นะคะ ผลงานก็ต้องตรงตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดเนาะ อย่างที่พี่บอกไป คะแนนสอบก็จะใช้ด้วยนะคะ ก็จะมี ที แกต ที แพท A-Level นะคะ ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยกำหนด หรืออาจจะมีผลการสอบวัดความรู้อื่นๆนะคะ ที่มหาวิทยาลัยกำหนดเพิ่มเติม อย่างเช่น เน็ตแซท เป็นต้น แล้วมาถึงรอบที่สาม Admission แล้วนะคะ เหมาะกับน้องๆทุกคนเลย รวมถึงกลุ่มกสพทด้วยนะคะ พิจารณาจากคะแนนสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นรอบที่น้องๆยื่นกันมากที่สุดนะคะ เปิดรับสมัครและประเมินผลพร้อมกันทั่วประเทศเลย ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยนะคะ สมัครใน tcas หรือ mytcas dot com นะคะ น้องๆสามารถเลือกได้จำกัดเพียง สิบ อันดับคณะและมหาวิทยาลัยเท่านั้น จะมีค่าใช้จ่ายตามจำนวนอันดับที่เราเลือกไว้ เริ่มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ สูงสุด เก้าร้อย บาท ประมวลผลทั้งหมด สอง ครั้ง โดยเราเนี่ยสามารถขอประมวลผลครั้งที่สองได้เผื่อมีคนสละสิทธิ์นั่นเอง และการประกาศผลนะคะ จะประกาศเพียงหนึ่งอันดับคณะและมหาวิทยาลัยที่เราติด และอยู่ในอันดับสูงสุดตามลำดับที่เราจัดไว้นะคะ สิ่งที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง มี จี แพ็ค หก เทอมนะคะ บางคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยจะกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำในการคัดคุณสมบัติผู้สมัครด้วย และผลสอบจำเป็นมากๆนะคะ มหาวิทยาลัยและก็คณะเนี่ยจะกำหนดไว้ว่าจะใช้สนามสอบไหนบ้าง คะแนนสอบอะไรบ้างนะคะ จะมี ที แกต ที แพท A-Level นะคะ แล้วก็ผลสอบวัดความรู้อื่นๆ ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยกำหนดเพิ่มเติมนั่นเอง รอบสุดท้ายนะคะ ก็คือรอบ Direct Admission นั่นเอง เป็นรอบรับตรงอิสระ เป็นรอบเก็บตกที่พี่ไม่เชียร์ให้เราสมัครรอบนี้เลย ถ้าเราไม่พลาดจากรอบก่อนๆนะคะ เพราะมันเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงมากๆ มีการรับจำนวนน้อยด้วยนะคะ โดยจะใช้ทั้งคะแนนสอบแล้วก็ผลงานด้วยขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยกำหนดก็คืออิสระสมชื่อจริงๆ โดยในส่วนของคะแนนสอบเนี่ยจะใช้คะแนนสอบเดิมที่เราเคยสอบใช้ยื่นในรอบสามนั่นเองนะคะ ขั้นตอนในการสมัครก็จะเหมือนรอบหนึ่งแล้วก็รอบสองเลย ก็คือยื่นสมัครกับมหาวิทยาลัยโดยตรงเนาะ ไม่จำกัดคณะและมหาวิทยาลัยด้วย อัตราค่าสมัครก็จะกำหนดโดยมหาวิทยาลัยเช่นกัน มีการสอบสัมภาษณ์แล้วก็ประกาศผล และก็ต้องมายืนยันสิทธิ์ในระบบอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมี จี แพ็ค หก เทอมนะคะ แล้วก็ มีคะแนนสอบ TGAT TPAT A-Level ผลการสอบวัดความรู้อื่นๆ หรือผลงานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปตามกำหนดของมหาวิทยาลัยนั้นๆเลย และดูให้ดีบางคณะและบางมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้รับในรอบนี้แล้วนะคะ บางมหาวิทยาลัยเนี่ยปิดรับตั้งแต่รอบสามแล้ว เน้นย้ำกันเพิ่มเติมนะคะ TCAS แต่ละรอบเนี่ยน้องๆจะสามารถเลือกยื่นกี่มหาวิทยาลัยก็ได้ แต่ยกเว้นรอบสาม Admission เนี่ยจะเลือกได้ไม่เกิน สิบ อันดับ คือไม่เกิน สิบ คณะและมหาวิทยาลัยนะคะ จะสามารถยืนยันสิทธิ์ได้เพียงแค่หนึ่งที่ด้วย และสิ่งที่พี่ย้ำนักย้ำหนาก็คือการยืนยันสิทธิ์ในระบบนะคะ นอกจากการยืนยันสิทธิ์และยังมีการไม่ใช้สิทธิ์แล้วก็การสละสิทธิ์ด้วย เรามาทำความเข้าใจพร้อมกันดีกว่า เพราะว่ารุ่นพี่หลายๆปีเนี่ยงงเรื่องนี้มาก การยืนยันสิทธิ์คือการติดแล้วยืนยันนะคะ หมายความว่าน้องๆยืนยันสิทธิ์เข้าไปเรียนคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่เราติดนั่นแหละ ซึ่งเราจะกดยืนยันสิทธิ์ตามระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะติดกี่ที่ก็จะสามารถยืนยันสิทธิ์ได้แค่ที่เดียว และหากยืนยันสิทธิ์แล้วจะถูกตัดสิทธิ์ในการสมัครรอบถัดไปทันทีนะคะ แปลว่าถ้าเราจะไปต่อรอบถัดไปเนี่ยเราจะต้องสละสิทธิ์ เดี๋ยวจะพูดถึงทีหลังละกัน ไปต่อกับการไม่ใช้สิทธิ์นะคะ ไม่ใช้สิทธิ์คือการติดแล้วเท คือกดขอไม่ใช้สิทธิ์เข้าคณะและมหาวิทยาลัยที่เราติดนั่นเอง แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ในรอบถัดไป ซึ่งเราจะกดตามระยะเวลาที่กำหนด หรือจะไม่กดอะไรเลยก็ได้ เพราะว่าก็ถือเป็นการไม่ใช้สิทธิ์เหมือนกัน และสุดท้ายก็คือการสละสิทธิ์ที่พี่พูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือการยืนยันสิทธิ์แล้วเปลี่ยนใจนั่นแหละ น้องกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว แล้วเกิดเปลี่ยนใจอยากสละสิทธิ์ขึ้นมา อยากไปรอบถัดไป อยากไปลองใหม่ น้องๆก็สามารถกดขอสละสิทธิ์ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด จะทำได้ก็ทำได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ หมายความว่าสมมติว่าน้องๆสละสิทธิ์แล้วในรอบหนึ่งอะรอบถัดไปอะน้องๆสละสิทธิ์อีกไม่ได้แล้วนะคะ และต่อไปพี่จะอธิบายอย่างละเอียดว่าการยืนยันสิทธิ์และการประมวลผลทั้งสี่รอบเป็นยังไงบ้าง รอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองเนี่ยหลังจากยื่นไปให้ทางมหาวิทยาลัยแล้วอะน้องๆจะถูกประมวลผล ซึ่งน้องๆจะติดได้หลายคณะและมหาวิทยาลัยอย่างที่พี่บอก แต่สามารถยืนยันสิทธิ์ได้แค่หนึ่งที่ เมื่อน้องๆยืนยันสิทธิ์แล้วน้องๆจะเข้าเรียนที่นี่ได้เลย หรือไม่ใช้สิทธิ์ก็คือน้องๆไปยื่นต่อในรอบถัดไป และการสละสิทธิ์คือเปลี่ยนใจแต่อย่าลืมว่าสละสิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนรอบสาม Admission ก็จะมีการประมวลผลสองครั้งเนาะ รอบที่หนึ่งจะมีการประกาศผลหนึ่งคณะมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับสูงสุดจากอันดับที่น้องๆเลือกจัดไว้ การยืนยันสิทธิ์เนี่ยก็คือน้องๆสามารถยืนยันสิทธิ์แล้วก็เข้าเรียนที่นั่นได้เลย เหมือนที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้ และสามารถไม่ใช้สิทธิ์หรือว่าสละสิทธิ์ก็ได้ แต่น้องๆจะสามารถสละสิทธิ์ได้ต่อเมื่อน้องไม่เคยสละสิทธิ์ในรอบหนึ่งหรือรอบสองมาก่อนเลยนะคะ และสิ่งที่เพิ่มมาก็คือการประมวลผลครั้งที่สองนั่นเอง เงื่อนไขน้องๆจะต้องติดอันดับสองลงไปหรือไม่ติดอะไรเลยก็ได้นะคะ หากติดอันดับหนึ่งจะไม่สามารถประมวลผลครั้งที่สองได้นะ โดยการขอประมวลผลครั้งที่สองเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะขอประมวลผลในอันดับไหนบ้าง แต่ต้องสูงกว่าอันดับที่น้องติด เช่น ติดอันดับที่สี่ น้องๆจะสามารถเลือกอันดับประมวลผลได้ตั้งแต่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้นั่นเอง หากคณะและมหาวิทยาลัยนั้นๆมีที่ว่างเพิ่มจากการไม่ใช้สิทธิ์หรือว่าสละสิทธิ์ก็ตาม เราจะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้นะคะ ซึ่งอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะ แนะนำมากๆว่าให้เรากดประมวลผลอันดับที่เราติดไว้ด้วย เพื่อโอกาสที่ จะไม่หลุดจากอันดับเดิม ก็คือการรักษาอันดับที่เราติดไว้นั่นแหละ ส่วนการประมวลผลรอบที่สองเนี่ยจะมีการประกาศผลแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ให้แบบอัตโนมัติเลยสำหรับหนึ่งคณะและมหาวิทยาลัยที่เรากดประมวลผลไปแล้วอยู่ในอันดับสูงสุดที่เราประมวลผลไป หากต้องการสละสิทธิ์สามารถกดสละสิทธิ์ได้เลย แต่ไม่ต้องกดยืนยันสิทธิ์นะคะ แล้วก็ไม่มีการไม่ใช้สิทธิ์ด้วย ก็คือถ้าไม่เอาก็คือต้องสละสิทธิ์เท่านั้นเนาะ หรือถ้าเราเอาเนี่ยก็คือเราถูกยืนยันสิทธิ์แบบอัตโนมัติและเราไม่ต้องทำอะไรละ และรอบสุดท้ายก็คือรอบ Direct Admission นะคะ มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะมีการเปิดรับสมัคร หนึ่ง หรือ สอง รอบก็ได้ ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยนั้นๆ แนะนำให้สมัครตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ เผื่อรอบสองไม่เปิดรับ โดยน้องๆเนี่ยจะติดได้หลายคณะแล้วก็ยื่นได้หลายคณะนั่นแหละ แต่ยืนยันสิทธิ์ได้แค่หนึ่งที่แล้วต้องยืนยันสิทธิ์เอง จะไม่มีการยืนยันสิทธิ์ให้อัตโนมัติเหมือนรอบสามนะคะ แล้วก็จะมีให้แค่ยืนยันสิทธิ์และไม่ใช้สิทธิ์เท่านั้น จะไม่มีสละสิทธิ์แล้วนะรอบนี้ หากกดไม่ใช้สิทธิ์ก็คือการขอไม่ใช้สิทธิ์การเข้าศึกษาที่เราติดในรอบนี้นั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่องของกฎหัวใจสามดวงนะคะ ทุกๆรอบน้องจะถูกรีเซ็ตได้หัวใจมาทั้งหมดสามดวง มันคือจำนวนครั้งในการใช้สิทธิ์ ยืนยันสิทธิ์ ไม่ใช้สิทธิ์ และสละสิทธิ์นั่นเอง สมมติรอบหนึ่ง สอง และสี่เนี่ยน้องๆจะสามารถติดได้หลายที่ใช่ไหม ในรอบนั้นน้องๆติดที่ธรรมศาสตร์และติดที่จุฬา สมมตินะน้องกดยืนยันสิทธิ์ที่ธรรมศาสตร์ไปแล้ว แล้วได้รับ โอ ที พี มาแล้ว น้องจะเสียหัวใจหนึ่งดวง ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ายังอยู่ในระยะเวลาการยืนยันสิทธิ์นั้นนะคะ น้องเปลี่ยนใจอยากเข้าเป็นจุฬาแทน น้องไปกดยืนยันสิทธิ์เป็นจุฬา แล้วรอรับ โอ ที พี น้องจะเสียหัวใจไปอีกหนึ่งดวง ตอนนี้เหลือหนึ่งดวงแล้วนะ แล้วหากน้องยังเปลี่ยนใจอีกอะ น้องก็สามารถกดได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเอง เป็นประมาณนี้ เมื่อหัวใจหมดแล้วอะ ก็คือจะสิ้นสุดระยะเวลาการยืนยันสิทธิ์แล้ว แปลว่านั่นคือการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของน้องๆแล้ว ผลสุดท้ายอ่ะ น้องๆยืนยันสิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์อ่ะ นั่นก็คือผลสิ้นสุดแล้วนั่นเอง และก่อนจากกันนะคะ การวางแผนเป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้น้องเข้าใจตัวเองด้วย เลือกสิ่งที่อยากจะเป็นจริงๆ ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆ เพราะการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนของชีวิตจริงๆนะคะ สำหรับ อี พี หน้าเราก็จะมาเจาะลึก TGAT ที แพท A-Level เพิ่มนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง รูปแบบการสอบเป็นยังไง เนื้อหาข้อสอบจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คณะไหนควรจะใช้สนามสอบประมาณไหนบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตาม At Home ไว้ด้วยนะ ทุกช่องทางเลยจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตสำคัญเรื่อยๆนะคะ หากใครอยาก request หัวข้อไหนนะคะ อยากให้เจาะลึกหัวข้อไหน คอมเมนต์ไว้ได้เพิ่มเติมเลย At Home มีคอร์สเรียนฟรีด้วยนะ เรียนกันบน YouTube ได้นะคะ ลอง search หาในช่องได้เลยนะคะ มีคอร์สเรียนฟรีมากมาย รวมถึงนะคะ ใครอยากลงเรียนคอร์สเรียนจริงๆนะคะ สามารถโหลดแอปพลิเคชัน At Home มาได้นะคะ แล้วก็ลองทดลองเรียนก่อนสมัครจริงได้นะคะ รวมติวเตอร์แถวหน้าของประเทศไทยทั้งนั้นเลย การันตีด้วยลูกศิษย์ทั้งระดับประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย สอบติดโรงเรียนดังนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งนั้น ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ มีคำถามอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ